สวัสดีครับ วันนี้ C2M นะครับก็จะมา พูดถึงฟังก์ชันเกี่ยวกับสินค้าที่มี หลายไซส์หลายสี นะครับ ว่าในโปรแกรม C2M เนี่ยจะทำได้อย่างไรนะครับ เราจะสร้างนะครับรายการสินค้าด้วยฟังก์ชันที่ สร้างได้โดยง่ายๆนะครับ มาที่สินค้าสต็อกนะครับ มาเพิ่ม ไซส์นะครับ ไซส์อันนี้สมมุติว่าเป็น เสื้อผ้านะครับ อันนี้สร้างไว้เรียบร้อย สร้างก็อย่างนี้แล้วก็บันทึก นะครับ ส่วนสี ก็เหมือนกันสร้างไว้นะครับ ทีนี้ มาที่ตรงนี้นะครับ รายการสินค้าเนี่ย สินค้าเพิ่มสินค้าที่มีไซส์สีที่หลากหลายนะครับ เราเพิ่มแบบนี้นะครับ อย่างเช่น เสื้อยืด คอกลม ราคาเท่าไหร่ 120 นะครับ เลือกหมวดหมู่ แล้วก็ มีไซส์อะไรบ้างนะครับ ไซส์มีทุกไซส์เลยแล้วกันนะครับ มีทุกไซส์เลย แล้วก็มีทุกสีเลยนะครับ อันนี้เป็น เวอร์ชัน1นะครับ อันนี้เพิ่งทำ สดๆร้อนๆ แล้วก็มา ทดลองใช้งานกันให้ดูนะครับ เดี๋ยว ก็จะมีการปรับแก้ให้มัน smooth ขึ้นสักหน่อยนะครับ ทีนี้ มีไซส์ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7 9 63 นะครับ น่าจะได้ 63 รายการนะครับ ลองดู ปึ้มนะครับ ลอง ตีออกดู นะครับ โอเค 63 รายการนะครับ ระบบก็จะ generate ให้นะครับ แบบนี้นะครับ สินค้าอื่นก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ว่า จะเลือกเอาแบบไหนยังไงนะครับผม ก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน1นะครับ ยังไงเดี๋ยว คอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปยังไงนะครับ สวัสดีครับ